สวัสดีครับ ยุคนี้เศรษฐกิจก็อย่างที่เห็นเห็นกันนะครับ หลายบริษัทน่าจะกำลังเจอปัญหาเดียวกันคือ งานมันเยอะขึ้น แต่จะจ้างคนเพิ่มก็ลำบาก แล้วจะทำยังไงดีล่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับ วิธีที่ทำให้เราได้งานเพิ่มขึ้น โดยที่ยังใช้ทีมงานชุดเดิมนี่แหละ แต่เป็นการปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวพวกเขาออกมา คำถามนี้นะครับมันเป็นโจทย์ใหญ่ของคนทำธุรกิจยุคนี้เลย จะเพิ่มผลผลิตยังไง โดยไม่ต้องเพิ่มคน ปกติเราก็จะคิดกันง่ายๆ ใช่ไหมครับว่า อยากได้งานเพิ่มก็จ้างคนเพิ่มสิ แต่เชื่อไหมครับว่ามันมีวิธีที่ฉลาดกว่านั้นซ่อนอยู่ ซึ่งเรากำลังจะไปดูกันนี่แหละครับ นี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากความท้าทายก่อนเลย แล้วไปดูหลักการสำคัญว่าทำไมต้องชนะใจ จากนั้นก็จะเจาะลึก ห้า วิธีการทำได้จริง ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องคุณภาพชีวิต การพัฒนาทีม แล้วค่อยมาสรุปกันครับว่า ยิ่งให้ยิ่งได้มันเป็นยังไง โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ความจริงที่อาจจะฟังดูโหดร้ายนิดนึงก่อนนะครับ ก็คือในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ธุรกิจที่จะไปต่อได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ต้องดีนะ แต่มันต้องแกร่ง ต้องมีประสิทธิภาพแบบสุดๆ เพื่อที่จะนำหน้าคู่แข่งให้ได้ นี่คือความจริงที่เราต้องยอมรับกันก่อนเลย แล้วทางออกหรือกุญแจสำคัญที่จะทำให้บริษัทเราแกร่งขึ้นได้ มันอาจจะไม่ใช่การมองหาคนนอกเข้ามาเพิ่มเสมอไปนะครับ แต่คือการหันกลับมามองข้างใน มองคนที่เรามีอยู่แล้วนี่แหละ ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของเรา ทีมงานปัจจุบันของเราเอง ครับ และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย เราต้องเปลี่ยนมุมมองกันใหม่จากที่เคยมองว่าต้องจ้างคนเพิ่ม มาเป็นการลงทุนกับคนที่เรามีอยู่แล้ว ประโยคนี้คมมากเลยนะครับ การจะได้รับอะไรเพิ่มจากพนักงาน เราควรชนะใจทีมงานก่อน เมื่อได้ใจแล้ว เดี๋ยวงานจะตามมาเอง มันบอกเราชัดเจนเลยว่า งานดีๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากการสั่งอย่างเดียว แต่มันมาจากใจของคนทำงาน ซึ่งใจเนี่ยสั่งกันไม่ได้ ต้องชนะมาเท่านั้น อ่ะ ทีนี้เรามาลองเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ระหว่างสองทางเลือกนี้ ทางแรก การจ้างคนใหม่ โอ้โห มีความเสี่ยงนะว่าจะเข้ากับทีมเราได้ไหม ค่าใช้จ่ายก็สูง ทั้งเงินเดือน สวัสดิการ ไหนจะเสียเวลาสอนงานอีก แต่พอมาดูอีกทางหนึ่ง การลงทุนกับทีมปัจจุบันของเรา เราเริ่มได้เลยทันที แถมยังช่วยให้ทีมมีกำลังใจขึ้นมาอีก ง่ายกว่าเยอะ แล้วก็เห็นผลเร็วกว่าด้วยซ้ำ เอาล่ะครับ ทฤษฎีพอแล้ว มาถึงภาคปฏิบัติกันดีกว่า มาดู สอง วิธีแรกกันเลยครับ เป็นเรื่องของการดูแลเอาใจใส่เรื่องส่วนตัวของทีมงาน เป็นเรื่องเล็กๆนะครับ แต่เชื่อเถอะว่าผลกระทบมันมหาศาลจริง วิธีแรกนะครับ ฟังดูอาจจะง่ายมากจนไม่น่าเชื่อเลยนะ ก็คือ การมีอาหารเช้าให้พนักงานทุกวันครับ ใช่ครับ แค่นี้เลย แล้วทำไมเรื่องง่ายๆ แค่นี้มันถึง work นักล่ะ ก็เพราะว่าหนึ่งเลยนะ ปัญหาคนมาสายนี่ลดลงฮวบเลย สอง คือมันเป็นโอกาสทองให้เราได้เจอ ได้คุยกับทีมแบบสบายๆทุกเช้า สร้างบรรยากาศดีๆ แต่ key สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือเจ้านายหรือหัวหน้าเนี่ยต้องกินข้าวแบบเดียวกันกับลูกน้องด้วยนะ ไอ้รายละเอียดเล็กๆแบบนี้แหละครับ ที่มันทำให้ที่ทำงานรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวขึ้นมาจริง ๆ ต่อกันที่วิธีที่ สอง เลยครับ อันนี้ advance ขึ้นมาอีก step หนึ่งคือการดูแลพนักงานโดยผ่านไปถึงลูกๆของเขาครับ คือแค่เรามีของขวัญเล็กๆ น้อยๆ อย่างของเล่นหรือหนังสือให้ลูกๆเขาเนี่ย โอ้โห ได้ใจไปเต็มๆเลยนะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบมัดใจกันไปยาวๆเลยนะ ลองให้ทุนการศึกษาดูครับ อันเนี้ยทรงพลังมาก แต่มันมีเคล็ดลับสำคัญซ่อนอยู่นะครับ คือทุนเนี่ยต้องผูกกับผลงานของพ่อแม่ไม่ใช่เกรดของลูกทำไมล่ะ เพราะเป้าหมายของเราคือจูงใจพนักงานเนี่ยครับ แบบนี้มัน win-win ทั้งคู่เลย มาดูกันต่อกับอีก สอง วิธีนะครับ คราวนี้จะขยับไปที่การลงทุนกับคุณภาพชีวิตของทีมงานนอกเวลางานกันบ้าง วิธีที่ สาม อันนี้บอกเลยว่าเป็นการลงทุนที่แทบไม่ใช้เงินเลย แต่ได้ใจไปเต็มๆครับ นั่นคือการให้วันหยุดพิเศษเพิ่มเติม ลองนึกภาพตามนะครับ แค่เราให้วันหยุดเพิ่มในวันเกิดของพนักงาน หรืออาจจะให้ในวันเกิดของคนสำคัญในครอบครัวเขาก็ได้ โห แค่นี้มันก็เป็นเหมือนการส่งข้อความไปบอกเขาแล้วนะครับว่า บริษัทเราแคร์ชีวิตส่วนตัวของคุณนะ แคร์ครอบครัวของคุณด้วย มันทรงพลังมากนะครับ ส่วนวิธีที่ สี่ อันนี้อาจจะต้องลงทุนเยอะหน่อยนะครับ แต่สำหรับบริษัทไหนที่มีพื้นที่เหลือๆเนี่ย ขอบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ นั่นคือการทำที่พักให้พนักงานเช่าในราคาที่ถูกกว่าข้างนอกครับ แล้วมันดียังไง คือมันดีกับทุกฝ่ายเลยนะ บริษัทเองก็ได้ใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์ มีรายได้เข้ามา ส่วนพนักงาน โอ้โห คุณภาพชีวิตดีขึ้นทันทีเลย ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ไม่ต้องเครียดเรื่องค่ารถ แถมยังมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นอีก และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันทำให้เขารู้สึกว่าที่นี่คือบ้านหลังที่สองของเขาจริง ๆ พนักงานก็จะอยู่ใกล้ ปลอดภัยด้วย เดินทางมาถึงวิธีสุดท้ายกันแล้วครับ วิธีที่ ห้า อันนี้จะเน้นไปที่เรื่องของการพัฒนาตัวพนักงานและสร้างความสัมพันธ์ในทีมให้แน่นแฟ้นขึ้น วิธีการก็คือการเพิ่มทริปไปเที่ยว หรือการจัดอบรม แต่ keyword สำคัญคือคำว่า รายเดือนครับ ใช่ครับทำทุกเดือน คือแทนที่เราจะจัดอบรมใหญ่ๆ ปีละครั้งแล้วก็จบไป ซึ่งเอาจริงๆมันไม่ค่อยได้ผลหรอก ลองเปลี่ยนมาเป็นกิจกรรมเล็ก ๆ แต่จัดให้มีทุกเดือนดีกว่า แล้วทำไมทำทุกเดือนถึงดีกว่า อย่างแรกเลย มันโชว์ให้เห็นเลยว่า บริษัทเราเอาจริงกับเรื่องการพัฒนาคนนะ สอง คือเราจะติดตามความก้าวหน้าของแต่ละคนได้เลย สาม คือการได้ออกไปทำกิจกรรมนอกออฟฟิศด้วยกันเนี่ย มันช่วยลดความขัดแย้ง สร้างความสามัคคีได้ดีมาก และสุดท้าย มันปิดปากคนที่ชอบอ้างว่า บริษัทไม่เคยสอนงาน ไม่เคยอบรม ได้สนิทเลยครับ และมี trick สำคัญที่หลายบริษัทอาจจะยังไม่รู้นะครับ คือค่าใช้จ่ายที่เราส่งพนักงานไปอบรมเนี่ย มันสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ถึง สอง เท่าเลยนะ โอ้โห เท่ากับว่าเราได้ทั้งพัฒนาคน แถมยังประหยัดภาษีให้บริษัทได้อีก คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกครับ เอาละครับมาถึงช่วงสรุปกันแล้ว ทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันสามารถสรุปได้เป็นปรัชญาง่ายๆ แต่ลึกซึ้งมากๆเลยครับ สรุปอีกครั้งนะครับ ห้า วิธีชนะใจทีมงานที่เราคุยกันไปก็มี หนึ่ง. เลี้ยงอาหารเช้า สอง. ดูแลผ่านลูกๆของเขา สาม. ให้วันหยุดพิเศษ สี่. จัดหาที่พักราคาถูกให้ และ ห้า. เพิ่มการอบรมทุกๆเดือน ทั้งหมดนี้เลยครับคือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนทีมงานธรรมดา ให้กลายเป็นทีมที่พร้อมจะทุ่มเทใจให้เรา และสุดท้ายก็ขอย้ำด้วยประโยคนี้อีกครั้งครับ คนที่ให้ก่อนจะได้มากกว่า การที่เรายอมลงทุนยอมเป็นฝ่ายให้ใจทีมงานก่อนเนี่ยแหละครับ คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดกับบริษัทในระยะยาว คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ จาก ห้า วิธีที่ว่ามานี้ มีการกระทำเล็กๆ ข้อไหนบ้าง ที่เราสามารถลุกขึ้นไปเริ่มทำได้เลยทันที เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับทีมของเรา